ជាប់ลิขสิทธิ์អុយទេណោះ โอ้ เสียงออก มาถึงงานแล้ว งานทำบุญบ้านนี่ อ๋อ นี่ครับ ก่อเจดีย์ทราย ขึ้นแล้ว โอ้ สวยงาม นี่ก่อเจดีย์ทราย <laughs> โอ้ ประดับสวยงาม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆ คนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ท่านมหา <laughs> อ๋อ <laughs> ครับผม สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้มาติดตามหน่วยของหนังพากเพียรซาวด์นะครับ มาถึงแล้ว โอ้ ติดตั้งจอ โอ้ นี่จอกี่เมตร ทำไมยาวอย่างเงี้ย สวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จอกี่เมตรเนี่ยยาวแท้
10 เมตรครับ
อู้ อะไรทำไมมันยาวแท้
ก็มันสถานที่แคบก็ต้องดูอลังการหน่อย
เออ ใหญ่เหมือนจอ 12 นะเนี่ย
ลูกชายมาด้วยครับเนี่ย
นี่นะลูกชาย
ครับผม ที่อยู่บ้านปรีธมน่ะ
<laughs> โอ้ จอ 10 เมตรอะไรจะนับเท นี่จะนับเมตรนะเกิด
คืนนี้จะฉายเรื่องไง พลิกด้านฟัดทุกเวลา
โอ้
โอเคครับ
อันนี้ลิขสิทธิ์แท้
ของแท้ครับ
ได้มาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ถูกต้องทุกอย่าง
โอเค
คืนนี้เรื่องแรกเลยครับ
เรื่องแรกเลย
ครับ หนังใหม่ด้วย
อ๋อ จัดเลยอาจารย์ ลูกเพ่ อุ้ย จอ 10 เมตร ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูจอก่อน
ครับ
อันดับแรกไปดูจอก่อน ยาวครับ นี่จอเหมือนจอ 12 อะนี่ มันใช่บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 เจ็ด แปด เก้า โอ้ น่าจะใช่ โอ้ แต่ใหญ่มากเลย เมตรเท่าไหร่เนี่ย เมตร 50 เมตร ใหญ่มาก เมตร 70 อื้อหือ ใช่บ่ โอ้ ใหญ่มากเลยนะครับผม มาก็มาสะดุดที่จอ <laughs> ใหญ่เกินไปอะ เจ้าของหนังก็ว่าจอ 10 เมตร น่าจะเมตร 70 นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ ใช่อยู่มั้ง <laughs> เออ นะครับ พากเพียรภาพยนตร์นะครับ วันนี้มาฉายอยู่ที่บ้านโคกขี้เหล็กนะครับ เป็นงานทำบุญหมู่บ้านนะ นี่ครับผม ประรำพิธี พอดีเลยนะครับ ในการ ชมภาพยนตร์นะฮะ บริเวณเขาโอ้โหพอดีอะ หมู่บ้านเล็กๆนะครับก็ติดต่อหนังมาฉาย นะครับผม ทีมงาน กำลังติดตั้งนะครับลงตู้นะ ตู้ด้านซ้ายเรียบร้อยเหลือด้านขวากำลังถอย โอ้ ที่ตรงไอ้ นี่นะ จอครับผม จอ10 เมตรใหญ่มาก นะครับ อันนี้ชั้นวางอะไรนี่
นะครับ
นี่ชั้นวางอะไร
วางสเตนฉายครับ
สแตนชัย โอ้ แต่ว่าเป็นชั้นไป <laughs> โอ้ เนี่ยครับ เท่าแก่ไม่ใช่จะทำแต่หนังอย่างเดียวนะติดตั้ง จานดาวเทียมด้วยนะครับนี่ ครับผม ข้างบนนี้ก็จะเป็น power แล้วก็ เสียง
อันนี้ไฟข้างจอทำไว้แล้วครับ
กลางแหลม ไหน
ครับผมไฟข้างจอพร้อม
นี่นะ
ครับผม หน้าตู้พร้อม ครับทำมาใหม่แล้วครับนี่
พัฒนา แน่นอนมากพัฒนาแบบก้าวกระโดด
เฮ้ยก้าวไปเรื่อยๆครับ
<laughs> แน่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 
เดี๋ยวครับขออนุญาตทำงานก่อนครับ
นี่ โอ้โห
ไม่สัมภาษณ์ลูกน้องบ้างแล้วครับนั่นนะโอ้โหมี
เดี๋ยวตรงนี้ก่อน
คนเดิม
คืนนี้ฉายตะรุ่งเลยนะ
ตัวรุ่งครับตัวรุ่งครับ
สว่างเลย
ครับผม
ดีแล้ว แน่นอนแน่นอนหนังดีหนังดังจากสวายจีครับผม
ครับ ครับผมตำรวจไฟจีครับมะม่วงกล้วยครับ
<laughs> ม่วงกล้วย โอ้นะสวายจีก็มีสองจอฮะ อันนี้มีพากเพียรซาวและอีกจอหนึ่งก็อยู่ที่บ้านหนองปรือนะฮะ โอ้อุปกรณ์เนี่ย เต็มคันรถเลยนะฮะอยู่บนนี้ ยังได้เอาลงมา โอ้เครื่องเสียงเนี่ยโอ้ดีออกดีมากเลยอ่ะ โอ้เปิดเอาเปิดเอา นี่ครับตู้เบสของพากเพียรภาพยนตร์นะครับผม ข้างละ4 ดอกนะครับ เป็นดอก15นะครับ ใช่ไหม มองไม่เห็น เสียงดีนะครับผมแกก็เปิดปกติของแกนะ ก็เครื่องขยายก็ประมาณนั้นนะฮะ นี่จะเป็นเสียงกลางแหลม พอโหลด แล้วก็เสียงแหลม นี่ ทีมงาน อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวไปดูหน้าตาของทีมงานก่อนเหมือนเดิมไหม น่าจะเปลี่ยน เอ้ยคนนี้เหมือนเดิม เปลี่ยนคนนี้
วันนี้นานๆที่มาที
เอ้ยใช่โอ้เด็กหน่วยแต่ละรุ่นแต่ละ
ถ้าว่างก็มา
อะไรแต่ละงานมันเปลี่ยนไป
ว่างงานก็ไปช่วยกัน
โอ้ไมโครนอทอไมโคร <laughs> เนี่ยด้านหลังฮะ อันนี้ก็จะเป็นรถ ขนโครงเหล็กนี่ หน่วยนี้แน่นอนนะ มาสะดุดที่รถขนโครงเหล็กนี่นะครับผมนี่ เป็นรถพ่วงอ่ะต่อพ่วงหลัง นะครับ โอ้ จอเอกเป็นเอกลักษณ์นะครับจอสีอะไรเดี๋ยวก่อน จอสีแสดสีส้มสีแดงสีอะไรเนาะบอดสีหมดแล้ว เปลี่ยนแปลงสี นะ นี่ฮอน เอาลงมาก่อน เดี๋ยวก็ติดตั้งนะครับผม ทีมงาน3คนนะฮะลงตู้ โอ้ ตู้สีแดงแป๊ดเลย ครับลงแบบง่ายๆนี่ลงไม่ยาก ลงง่ายๆเลย ข้างละ2ใบ ใบละ2ตู้ก็สีดอกด้วยกันนะเอา นี่อาการทำงานของทีมงาน วันนี้ทีมงานนับดูน่าจะมา4คนนะ อันนี้ทีมงาน2คนนี้ ก็น่าจะประจำการอยู่นี่แหละตลอด <laughs> เนาะ ก็น่าจะประจำการอยู่นี่ตลอด เนี่ยครับการทำงานของเด็กหน่วยนะแต่ละหน่วยครับผม3คน พลิกลงนะครับต้องมีการมีเทคนิคในการลงตู้นะครับถ้าทีมงานน้อยลงแบบไหนถึงจะง่ายอ่ะ หรือนี่ วันนี้หนังก็อาจจะ ออกไม่เยอะนะครับหน่วยของบุรีรัมย์ ที่เห็นก็น่าจะเป็น ภาพยนตร์ซาวนะครับ อีกหน่วยก็จะเป็นกมลพรนะ ที่เล่นอยู่แต่แอดมินก็มาฝั่งของภาพยนตร์นะครับผม อันนี้ไฟ เราทำใหม่นะครับนี่ไฟกระแทกครับ ทำใหม่ เริ่มแล้วนะครับเริ่มที่จะเยอะแล้วระบบไฟของพากเพียรภาพยนตร์นะครับผม จริงจังนะเอาจริงเอาจังครับสำหรับของพากเพียร อาจารย์เป๊ะเสียเป๊ะ นะครับจริงจังกับหนังมากเลยนะครับผม แกก็ งานแกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สภาพท่านใดสนใจหนังสักจอนะครับ ราคากันเองพูดคุยกันครับพากเพียรภาพยนตร์ นะครับผมก็สอบถามราคาได้นะครับ 0898427682 นะครับบ้านทาวรหมู่ 8 ตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง ก็ อยู่ตำบลเดียวกันนะ กับแอดมินเอง นะครับ ไป ไวนิล นี่ครับ ไฟกระแทก
ครูก็อยากพูดอะไรที่เขา
นะนี่ อันนี้พุงเธอมาได้ร้อยนี่เธอได้อยู่เฮ้ย
อันนี้อยู่เฮ้ยเจงการเอก
นี่
นี่
โอ้
นี่อ่ะบูนนี่นี่อ่ะมุยปีใบบูนนี่ปูเธอทำไม
ก็นี่
อันนี้อาจารย์
เนี่ยจ้า
บาทนี่เธอมันติดมุยปีใบบูนนี่
โอ้ เริ่มเชื่อในต่อจ้ะ
เพิ่มติดบูนหน่อยเพิ่มติดบูนสิ
โอ้สเนก็ข้างจอไฟข้างจอไฟสเนมันกรึ อ๋อ เริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆ นะครับกับระบบไฟ
อันนี้อาจารย์
โอ้ทำไมเนาะ
ข้างใบนู่นก็อยู่มาติดตัดให้ข้างใบ
โอ้แน่นอนแน่นอน ระบบไฟพากเพียรนะครับผมนี่ เริ่มขยับขยายมาแล้วนะครับ นี่ ระบบไฟของแกนะครับ น่าจะทำเองนะครับผมแกก็ชำนาญหลายอย่างนะครับ ในระบบไฟด้วยแล้วก็ระบบเครื่องเสียงนะฮะ แกทำเองซ่อมเองนะฮะเสียก็ซ่อมเองนะครับ เอ๊ะ บอแบกจอคนเอง เฮ้บเอ๊ะ
อันนี้โจรครับโจร
โจร
ครับโจรโจครับ
อย่าโจรจอ อันนี้10 เมตรใช่ไหม
ครับสมิธครับผม
โอ้โห แบกโจร <laughs> จอเนาะโจรโจรจอ
โจร โจ
ไป <laughs> โจ10 เมตรนะใส่ถุงมาอย่างดี นะครับ โอ้โหเพลงนี้เนาะ แน่นอน ในจอ10 เมตร นะครับแบกมาเมื่อกี้ ทำงานเร็วฮะเอ๊ ทีมงาน คอนวอยหนูน้อย <laughs> โอ้ทำงานเร็วมากเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เสร็จทีมงาน4 คนนะครับรวมกับเท่าแก่ งานทำบุญหมู่บ้านนะ ก็ติดต่อหน่วย ของพากเพียรภาพยนตร์ นะครับมาทำงานการฉายในค่ำคืนนี้ คืนนี้ก็จะชม ฉายหนังใหม่ๆของพากเพียรภาพยนตร์ นะครับ งานเข้ารัวๆเลยนะครับผมเสียแปะนะฮะหรือพากเพียรภาพยนตร์ เครื่องเสียง เอาไงดี อุปกรณ์บนรถ โอ้ แบกเองแบกอย่างเดียวแบกอย่างเดียว
แกลงมือเองครับ
เท่าแก่นี่แบกอย่างเดียวเลย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ ผู้ตามทุกท่านนะครับ ทางช่อง Winai Sutthi นะครับผม ก็อย่าลืมครับฝากหนังสักจอไว้นะครับเพราะพากเพียรภาพยนตร์นะครับติดต่อได้นะครับ เจ้าภาพท่านใดต้องการก็อย่าลืมนะครับพากเพียรภาพยนตร์นะครับผมสวัสดีครับ